สวัสดีพี่น้องทุกคน ผู้ติดตามฮานอย เป็นจังได้โชคดีกันนี่เนาะพี่น้องเนาะเมื่อวานนี่เนาะ ที่ยี่สิบสี่มื้อแลงวานนี่ ฮานอย เขาเทิงเจาะเทิงรูด เทิงเจาะเทิงเทิงแตกเทิงเจาะเทิงรูดพี่น้อง เขาหมดตัวน้อยเลย หาน้อยหารายการ เต็มเอียดเลยพี่น้องเด้อ พี่น้องครับผู้เขามาเบิ่งผู้ติดตามด้วยกันหมดทุกคนกระเป๋าตึงกระเป๋าตึง กระเป๋าบ่หย่อนนะพี่น้องมื้อนี้เนาะมื้อวันที่ยี่สิบสี่นี่เนาะมื้อวานนี่ เอาก่อนสิเบิ่งวันที่ยี่สิบห้าก็เบิ่งย้อนหลังก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ทบทวนย้อนหลังก่อนเขาอยู่ไสแน่เขาจังไดมาจังไดเนาะพี่น้องเนาะ ฮานอยวันที่ยี่สิบสี่ธันวาคมสองห้าหกหก เฉพาะกิจจับคู่ สี่ห้าห้าหนึ่งสองห้าไอ้สองสี่ เก้าสาม วิ่งสี่ห้ากลมเด่นสี่ห้า ร่องเก้าสาม ตัวรูดกลมกับเขาหาพี่น้อง ตัวร่องกับเขาสาม แต่ว่าแตกตรงๆคือตัวจอ ตัวจอหาหนึ่งพี่น้อง จอหาหนึ่งแตกตรงๆตัวร่องเขาสามได้เจ็ดสามได้เจ็ดสามหาหนึ่ง ศูนย์เจ็ดสามหาหนึ่งพี่น้อง เมื่อแม่นไหม ได้ แม่นละศูนย์เจ็ดสามกับหาหนึ่ง แตกพี่น้องแตกรูด แตกจอ แตกตรงๆบ่แม่นแตกจอ แตกจอแตกรูดแตกรูด กาศาสตร์ จับคู่ สามสี่หกหนึ่งศูนย์หนึ่ง สี่หนึ่งวิ่ง สามสี่กลมเด่นสามสี่ ร่องสี่หนึ่ง สามตัวกะ หนึ่งสามสี่ สามสี่หนึ่ง อันนี้จะมันเขาหลุดจอพี่น้องเขาหลุดกับจอเขาหลุดสี่ เขาจอสี่หนึ่งเป็นหนึ่งสี่เนาะพี่น้องเนาะ พิเศษ จับคู่สี่เก้า หกเก้าสองหก เก้าสามวิ่งสี่เก้ากลมเด่นสี่เก้าล่องเก้าสาม สามตัวกับสามสี่เก้า สี่เก้าสาม อันนี้เขา ลูดจอพี่น้อง ตัวจอนี่คือแปลคำว่าคำว่าจอนี่ ว่ามันแตกเนาะคำว่าจอคือตัวกลับไหมพี่น้องเป็นสามเก้า เป็นสามเก้าเขาลูดเก้า เขาตัวจอตรงตรง เขาตัวล่องจอตรงตรงเก้าสาม เก้าสามเป็นสามเก้า ตัวออกเป็นสามเก้า ปกติ จับคู่หกหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งเจ็ดหกเจ็ด วิ่งหกหนึ่งกลมเด่นหกหนึ่ง ร่องหกเจ็ด สามตัวเจ็ดหกหนึ่ง หนึ่งหกเจ็ด อันนี้ก็เขาจอคือกันพี่น้อง จอไปหกหนึ่ง กลม มาหนึ่งหกพี่น้องผ่าน วี ไอ พี เจ็ดหนึ่ง แปดเก้าแปดเจ็ดเก้าสาม วิ่งเจ็ดหนึ่งกลมเด่นเจ็ดหนึ่ง ร่องเก้าสาม สามตัวสามเจ็ดหนึ่ง เจ็ดเก้าสาม อันนี้เขา อันนี้เขาลูดพี่น้องเขาลูดหนึ่งได้สี่หนึ่ง เขาหมดเลยพี่น้องจอแตกหนึ่ง สามเจาะ หลุดเขาหมด หารายการเขาเต็มเต็มพี่น้อง จนว่ามีผู้อยู่บ้านกันแม่นคนก็ไปเบิ่งมาล่ำหมดเบิ่งมาล่ำมวนมวนหมดเนาะพี่น้องเนาะ เอาพี่น้องบ่ว่าหลายใหญ่ห้างเป็นลายับมาแล้วพี่น้องสิรำคาญเนาะ เบิ่งของดีๆเด็ดๆพี่น้องเว้ยวันที่ยี่สิบห้า ตามต่อ มือนี่ละ มือแรงก็รวยกัน ว่าเสียออกแต่เมื่อคืนเนี่ยมันน่ะ ยากหลายอย่างก็เลยบ่ออก ฮานอยเฉพาะกิจ จับคู่ แปดหกโอ้เลขแปดลมเองนิ่งเลยเอาบ่เป็นหยัง แปดหก แปดหก สามสี่ สามสี่ สามสี่หกสอง หกสอง เก้าหก วิ่ง วิ่ง แปดหก แปดหกวิ่ง สามตัว เก้าแปดหก เก้าแปดหก เข้าไปได้อยู่ แปดเก้าหก แปดเก้าหก แปดเก้าหกสามตัว เก้าแปดหกสามตัววิ่ง แปดวิ่งหก กลมเด่นเน้นจอหลุดแปดหก ล่อง จอหลุด เก้าหก เบิ่งดีๆสังเกตคักๆพี่น้องเอ้ยเลขสามตัว เคยแตกมาแล้วหาไว้นิดๆหน่อยๆอย่าลืมอย่าปล่อยถิ่มเด้อพี่น้องเด้อเลขสามตัวเด้อ เลขวิ่งเลขล่องเลข กลมเลขล่องจัดหนัก ตัวจอก็จัดนำบางเที่ยวมันก็บ่แม่นตัวตัวกลมนะพี่น้องเนาะ ออกตัวจอ กาชาด กาชาดของมาใหม่ก็ดีทุกรอบพี่น้องน่าติดตาม เอาเขาตะกี้สักไข่ปูก็ว่ามัน บ่นั่นว่ามันหลายเอาเขาเลยบาดนี้ บ่หยุดแล้วเอาเขาตลอดได้พี่น้องเด้อ กาชาด จับคู่สี่แปด สี่แปด สี่เก้า สี่เก้า เก้าศูนย์ เก้าศูนย์ หกศูนย์ วิ่ง วิ่ง สี่แปด สามตัว สามตัว หกสี่แปด หกสี่แปด แปดหกศูนย์ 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 หกสี่แปด สี่แปดวิ่ง กลมเด่นเน้นเจาะรูดสี่แปด ร่องเจาะรูดหกศูนย์ ฮานอยน่าติดตามเนาะพี่น้องเนาะเขาดีนะฮานอยนี่ ทุกรายการนั่นแหละของปู่ไปดีหมด คำนวณมาดีแล้วนะพี่น้องเนาะ คำนวณผ่านอยู่ พิเศษ พิเศษ จับคู่ สี่ศูนย์ สี่ศูนย์ศูนย์แปด ศูนย์แปด สี่ศูนย์ศูนย์แปด สี่ห้า สี่ห้า เก้าศูนย์ วิ่ง สี่ศูนย์ สามตัว เก้าสี่ศูนย์ เก้าสี่ศูนย์ สี่เก้าศูนย์ สี่เก้าศูนย์สามตัว เก้าสี่ศูนย์สามตัว วิ่งสี่วิ่งศูนย์ กลมเน้น เด่นเน้นจอหลุดสี่ศูนย์ ล่องเก้าศูนย์จอหลุด ปกติ ปกติ ปกติจับคู่ เก้าแปด เก้าแปด แปดหนึ่ง แปดหนึ่ง หกหนึ่ง หกหนึ่ง แปดเจ็ด แปดเจ็ด วิ่ง วิ่ง เก้าแปด เก้าแปดวิ่ง สามตัว สามตัว เจ็ดเก้าแปด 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 เก้าแปดเจ็ด แปดเจ็ด สามตัว เจ็ดเก้าแปด เก้าแปดเจ็ด วิ่ง เก้าวิ่งแปด กลมเด่นเน้นจอรูดเก้าแปด ร่องจอรูดแปดเจ็ด ตัวกลมกับตัวร่องเบิ่งดีๆพี่น้องเด้อ สิจัดหมดจุดโตก็ได้ แรงสับดีเอาอย่างเดียว ระวังตัวกลมกับตัวตัวร่อง บ่ค่อยหลุดพี่น้องสังเกตว่า จะติดตามมาเนาะ นั่นเสียกับเขาตั้งตัวจอตัวจอก็ตามนะพี่น้องตามเบาๆไป วี ไอ พี วี ไอ พี จับคู่ ห้าสอง ห้าสอง แปดเจ็ด แปดเจ็ด ศูนย์ห้า ศูนย์ห้าหกห้า หกห้าวิ่ง วิ่งหาสอง สามตัว หกห้าสอง หกห้าสอง สองหกห้า สองหกห้าสามตัว หกห้าสองสามตัววิ่งหาสอง กลมเด่นเน้นจอรูดหาสอง ร่อง เน้นจอรูด หกห้า แคปหน้าจอเด้อพี่น้องไอ้บานนี่มาแล้วมาแล้วฮานอยเก่งเก่ง เก่งคักคักมาแล้ว เก่งคักคัก เก่งจนมาเต็มหมดพี่น้องฮานอย เทั้งแตกเทั้งจอเทั้งรูด สามอย่างเข่าเต็มหมดเลยพี่น้อง ขาด อยู่อย่างหนึ่งคือสามตัวบ่ทันเข่า สองตัวแตก สองตัวเจาะ สองตัวรูด มาหมดแล้วพี่น้อง เอาบาดนี้ก็มาเบิ่งของวันที่ยี่สิบห้าเนาะพี่น้องเนาะ ฮานอยวันที่ยี่สิบห้าเฉพาะกิจ แปดหก สามสี่หกสอง เก้าหก วิ่งแปดหกกลมเด่นแปดหกร่อง เก้าหกสามตัว เก้าแปดหกแปดเก้าหก กาชาด สี่ แปด สี่เก้าเก้าศูนย์ หกศูนย์วิ่งสี่แปดกลมเด่นสี่แปดร่องหกศูนย์ สามตัว หกสี่แปดแปดหกศูนย์ พิเศษ สี่ศูนย์ศูนย์แปด สี่ห้าเก้าศูนย์วิ่ง สี่ศูนย์กลมเด่นสี่ศูนย์ร่องเก้าศูนย์ สามตัวสี่เก้าศูนย์ เก้าสี่ศูนย์ ปกติ แปดเก้าแปดหนึ่งหกหนึ่ง แปดเจ็ดวิ่ง แปดเก้าเนาะเก้าแปดพี่น้องเก้าแปดวิ่งเก้าแปดกลมเด่นเก้าแปด ล่องแปดเจ็ด สามตัว เจ็ดเก้าแปดแปด เจ็ดเก้าแปด เก้าแปดเจ็ด วี ไอ พี ห้าสอง แปดเจ็ด ศูนย์ห้า หกห้าวิ่ง ห้าสองกลมเด่นห้าสองล่องหกห้า สามตัว หกห้าสองสองหกห้าเอาพี่น้อง แคปหน้าจอเด้อผู้ใดเข้ามาแล้ว ผู้เข้ามาใหม่กะกดกระดิ่งติดตามไว้ห้าน้อยเดินดีๆจังสีหนาติดตามพี่น้องรวยไล่วันกันเนาะ ได้ค่าปลาทูค่าหมูค่าไก่ ยามมื้อเช้าไปตลาดเนาะพี่น้องเนาะ ได้เอายามมื้อแลงยามมื้อเช้าก็ ไปตลาดกดเอาออกมาใส่กันพี่น้องเด้อเก็บไว้ในเด้ออย่ากดเอาเมิด เอาไว้ใส่ตู้ ไว้ถ้าออกไปแดงพี่น้อง ออกไปแดง ดาวบ้านดาวรถเด้อพี่น้องเด้อให้พี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุขคนผู้เขามาติดตามลำลำรวยๆเฮงๆรวยๆกันทุกผู้ทุกคนเงินไหลน่องทองไหลมาอย่าเจ็บอย่าจนกันเด้อพี่น้องเด้อ ให้คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครองพี่น้องสุขุสุขคน ให้โชคดีเฮงๆรวยๆ พบกันใหม่รอบต่อไป สวัสดี